อาคูบอดีอีกสองคนเนี่ยไปไหนเนี่ยเห็นบอกว่าจะมาเปิดร้านไอติมด้วยกันทั้งแกรนนี่และเจ้าหมีเนี่ยหายไปเลย
ไม่แน่ใจอ่ะอ่ะนู่นอะ
อ่าขอไอติมหน่อย
หลังแกหลังแกเออเนี่ย
ไอติมไอติมให้หน่อย
โอ้ ยังไม่ได้เปิดเลยร้านไอติมเนี่ยแกจะมาขอไอติมได้ยังไงเล่าโอ้
เอ้า ขอไอติมหน่อยดิมีโคนแล้วอ่ะไม่มีไอติมอ่ะแล้วอย่างงก
<laughs> มีโคนแต่ไม่มีไอติม แล้วแกเอา
เร็ว
แกเอาโคนมาจากไหนเนี่ยไปขโมยร้านอื่นมาแล้ว นี่หยุดตะกะก่อนได้ไหมเฮ้ยเข้ามา
อะไร อากาศอะไรอยากกินไอติมหมีจะกินไอติม
เข้ามาปรับปรุงร้านกันก่อนอุ๊ย
อ่ะ
ร้านอะไรเนี่ย
อ่าสวัสด
เฮ้ยเดี๋ยวี
เจ้าต่อ
เดี๋ยวนะแกรนนี่ฉันยังไม่ได้สมัครพนักงานอะไรเลยนี่แกมาเป็นแคชเชียร์แล้วเหรอ
ใช่ใช่ฉันน่ะทำฟรีฉันน่ะอยากจะเป็นแคชเชียร์มานานแล้ว
ขอไอติมหน่อยป้า
ป้า
อ่า
เดี๋ยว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 ต่อ
เดี๋ยว
ได้อย่างงี้
ต่อ
ได้อย่างงี้ไม่ใช่ป้ายายแล้วล่ะอย่างงี้ฮะ
เอาซอมบี้มาเป็นพนักงานเหรอเนี่ย
ไอติมหน่อย
โว้ย
อะไรจ๊ะ
มาช่วยกันปรับปรุงร้านกันก่อนนี่เนี่ยนี่อาวางโคน
อะไร
ปรุงร้านเหรอมีอะไรบ้างอ่ะ
แล้วเนี่ย นี่เนี่ยไอติมเนี่ย
กินอะไรได้อ่ะเอาช้อนมาที่จะตักไอติม
มี มีสตรอเบอรี่ rocky road มีมะนาวเชอร์เบตมีมะพร้าวมีเอ่อโอ้มีเยอะแยะเลยนี่ไงมีกาแฟด้วยเห็นปะวานิลาก็มีเอาวานิลามะ
มีแค่นี้เหรอ ไม่เห็นเยอะเลย เอา
เอา
เดี๋ยวนะต้องทำอะไรก่อนอะแบบนึง
โอนก่อนดิ
มา เออโอเคนี่ท็อปปิ้งใช่ไหม
ได
ไอ้ท็อป้ปิ้งใส่ท็อปปิ้งสิ
แล้วก็ เออมีลูกค้ายังมีลูกค้ายัง
ยังแกต้องมาเหยียบโต๊ะก่อนนี่
ลูกค้ายังไม่มีแกต้องโต๊ะตรงนี้ให้มีลูกค้า
นี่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 โต๊ะอ่ามีโต๊ะแล้วมีโต๊ะแล้วนี่หุยมาแล้วคนแรกของเรา
แต่ มาเลยอ่ะ
โอ้โห
คนแรกมาแล้ว
มา รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
นี่ลูกค้าเขาต้องการวานิลาใช่ไหมแกรนนี่
อะ ใช่ใช่ลูกค้าจะกินไอศครีมวานิลาอากายตักเลย
นี่อ่าโอเค เรียบร้อยวานิลาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะได้วานิลาเสร็จแล้วเขาเอาท็อปปิ้งด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขายังไม่มี
นี่ เขาไม่เอาท็อปปิ้งอ่ะ
อ๋องั้นก็ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย
ลูกค้าครับมาแล้วโคนวานิลา นี
อ่าลูกค้าอย่าเพิ่งกินจะดึงเจ้าต่อถุยน้ำลายลงไปแล้วมาให้ผมดีกว่าเร็ว
่ เน่แหมตัวเองอยากจะกินอะสิเจ้าหมีเออ
ก็อยากกินดิเอามาแล้วลูกค้ากินกินมากไม่ได้บอกไว้ก่อนแคลอรี่เยอะอ้วนนะเออเดี๋ยวตัวอ้วนเอาเดินไปไหนอะเฮ้ยอะไรอะ
เออ อุ้ยได้กันแล้ว ดูสิทุกคนเจ้าหมีมันตะกามาก
เป็นห่วงลูกค้า มีเป็นห่วงลูกค้าเข้าใจเปล่า
นี่แกมาช่วยหน่อยเซ่เนี่ยสร้างโต๊ะอะไรหน่อยเนี่ยจัดโต๊ะเร็ว
แกก็สร้างอะแกเหยียบดิเหยียบมันก็สร้างโต๊ะให้แกแล้วนี่ไง
ปัญหาปวดหัวมาก
ไม่ปวดหรอกเร็วไหนลูกค้าคนต่อมาอ่าไอติมไอติมเพื่อสุขภาพกินแล้วแคลอรี่ต่ำโปรตีนสูง
โอ้โห
ไอติมเพื่อสุขภาพ
โอ้โห
ไอติมหวานน้อยสุขภาพสุขภาพทรุดโทรมไอติมเพื่อสุขภาพสุขภาพทรุดโทรมกิน
มาค่ะ
โอ้ย
แล้วไม่เป็นเบาหวานแต่เป็นมะเร็งเลยไอติมไอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้โปรโมทหรือด่า
ติมเพื่อสุขภาพไอติมต่อตอร์ปิโดกินแล้วเป็นมะเร็งอ่า
โอ้ย
เป็นมะเร็งพอกตับไขมันพอกตับอ่าเส้นเลือดในสมองแตกอ่าไอติมเพื่อสุขภา
เดี๋ยว
พเอ
เจ้าต่อเจ้าหมีช่วย
๊
สุขภาพ
นี่
ขาย
พังมาเนี่ย
ฮะ
ฉันเพิ่มท็อปปิ้งก่อนนี่เพิ่มท็อปปิ้งแล้ว
แกไปไหนไม่เห็นเข้ามาเลยอ่ะ
เว้ย นี่ไงลูกค้ารายที่สองมาแล้ว
อ่ะลูกค้ามาคนที่สองแล้วไอติมเพื่อสุขภาพครับคุณลูกค้าสั่งอะไรเอารสอะไร
ไหน อ๋อถั่วใส่ถั่วลิสงวานิลานี่
วานิลาอ๋อกินวานิลาบ่อยๆไม่ดีนะกินวานิลาตดเหม็น
เพิ่มถั่วลิสง
ไอถั่วก็ตดดังด้วยอ่าตดคูณสอง
โอ้โห
นี่เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้านี่วานิลาเพิ่มถั่วลิสง
อ่าวานิลาถั่วลิสงวานิลาถั่วลิสงตดคูณสองลำไส้พังแน่นอนอ่าเย่เย่เย
นี่ลูกค้ากินอร่อยอร่อยมากเป็นไง
่ กินไปก็ตดไปบอกไว้ก่อนเลยมีหมีนั่งเป็นเพื่อนด้วย
นี่ แล้วก็เดี๋ยวมีรับรางวัลด้วยปึ๊บกดกดเจิบเจิบรับรางวัลให้หมดโอเค
แกจะได้รับรางวัลได้ยังไงอะฮะดูสภาพไม่น่าได้รางวัลนะเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ร้านมีอยู่แค่เนี้ย
เอ้าก็ร้านฉันขายดีนี่ไงลูกค้ามาอีกแล้ว
ลูกค้ามาลูกค้ามา
แกนี่รับแล้ว
อ้าวคุณลูกค้ากินอะไรเอาอะไร
มีท็อปปิ้งกล้วยแล้วโอเค
ลูกค้าเอาอะไร
มา
รับรับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ครับ
วานิลากับถั่วลิสงอีกแล้วโอ้โหขายดีมาก
วานิลากับถั่วลิสง
เพราะว่าตอน
ไม่ได้ขายดี
เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้ว
เนี้ย
มากหรอก
ลูกค้ามาอีกแล้ว
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
ไม่ตอนเนี้ยลูกค้าเออสั่งได้แค่นี้เพราะว่าเรามีอยู่แค่นี้
เอารับอะไร อ่า มีอยู่แค่นี้ก็กินแค่นี้แหละกินอะไรเยอะแยะไอ้บ้า
เออ อย่าว่าลูกค้าฉันเจ้าหมีนี่เสิร์ฟนี่เฮ้ยนี่ไงเขากินแล้วเห็นปะแกนี่เช็ดโต๊ะแล้ว
เก็บโต๊ะด้วยเก็บโต๊ะด้วยเก็บโต๊ะด้วยเก็บโต๊ะ
เก็บโต๊ะ
ความ
เก็บโต๊ะ
แล้วเก็บโต๊ะ
สะอาดชอบความสะอาด
เรียบร้อยโอเคทำความสะอาดแล้วเอ๊ะคนนี้ได้ยังอ่ะเหมือนเขากินอยู่แต่ยังไม่ได้หรอ
ไอ้ วี ไอ พี มา
ไหนใคร
ไอพีลูกค้า วี ไอพี
โอ
คน
วี
้
นี้
จริงเหรอ
ไอพีมา วี ไอ พี
วานิลากับถั่วลิสงโอเคพอดีเลย วานิลาเพิ่มกับถั่วลิสงใส่เข้าไปนี่โอเคเอาไปเลยครับลูกค้า วี ไอ พี
นี่แกจ้างคนงานได้นะถ้าแกขี้เกียจอ่ะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ้าหมีฉันปลดล็อกช็อกโกแลตชิพด้วยดีกว่าเพิ่ม
อ่าเย่ช็อกโกแลตชิพร้านเจ้าต่อตอร์ปิโดจะมีช็อกโกแลตชิพกินแล้ว
ไหนเจ้าหมีจ้างคนงานตรงไหน
นี่ตรงนี้ไงจ้างคนงานเนี่ยแต่ว่าแกคงไม่มีตังค์จ้างหรอก
อุ้ย นี่ไงจ้างได้นี่เป็นไงห้าสิบ
ว้า ยจ้างคนงานนี่คนงานเขาจะมาทำให้แกเห็นบ้านนี่เห็นไหม
นี่ นี่ไง อุ้ยเขามาช่วยเราด้วย
นี่ งานง่ายไหมเนี่ยชีวิตแบบผู้บริหารใช่ใช้ชี้นิ้วสั่ง
เอออันนี้ง่ายกว่าเดิมเลย ดีอุ้ยสบายฮะ
แล้วต่อแกมาเติมโคนไอติมก่อนตรงเนี้ยมันหมดแกต้องเติมตลอด
อ๋อเติมเติมเติมเรียบร้อย
ใช่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เติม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 
ไอติมด้วยหมดเลยหมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวนะอันนี้มันจ้างไม่ใช่หรอแป๊บนึงนะทำไมมันเขียนว่าจ้างอ่ะอัปเกรดคือที่อ๋อที่เก็บอ๋อนี่อ่ะอัปเกรดเพิ่ม
ใช่ แล้วแกกดคลิกที่เนี่ยแล้วแกก็เติมมันด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเหลือแค่หนึ่งแล้ว
อืม จริงเหรอ
แต่ก่อนที่แกจะเติมตรงนี้ได้แกต้องมาเติมตรงนี้ก่อน
เติมตรงนี้ก่อน
ไอติมมันหมดมันขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองสามเหลี่ยมสีเหลือง
เติมเติมเติมเรียบร้อยเติมละอ๋ออุ้ยโต๊ะเลอะไปหมดเลยเช็ดก่อน
โอ้เราไปหมดเลยทำไมร้านไม่สะอาดอย่างเงี้ยผ่าน ไอ เอส โอ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านปีได้ยังไง
โอ้โหเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
โอ้ไอโอสูงมาก
เยอะไปไหนเนี่ยเจ้าหมีฮะเออ
มันไม่เยอะหรอกแกแกไม่ได้มาตรฐานเท่านั้นเองเลยบอกเยอะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว รับลูกค้าก่อนรับลูกค้าก่อนโอเค
รับลูกค้าเร็วเร็วรีบทำแกไม่ต้องยุ่งให้เขาทำเนี่ยลูกเนี่ยท็อปปิ้งแกหมดแล้วไปเติมท็อปปิ้งดิไป
ท็อปปิ้งหมดแล้วจะต่อเติมได้เลย
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ไปเติมท็อปปิ้ง
เรียบร้อยเติมแล้ว
อ้าวอย่างนั้นแล้วก็เพิ่มอะไรอีกจะอัปเกรดอะไร
เฮ้ยมี มีรสชาติมีรสชาติใหม่สตรอเบอรี่มานี่เพิ่มสตรอเบอรี่
รสชาติเหรอไหนชาติอะไรญี่ปุ่นแคนาดาไทยจีนเกาหลีฟิลิปปินส์
แล้วก็ โอ้ยคนละชาติแล้วโอ้ยยุ่งมากๆเลยเนี่ยการเปิดร้านไอติมครั้งแรกของฉันอ๋อฮะ
จีน เฮ้ยนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดมันสกปรกนะเนี่ยบ้านเนี่ยฮะดูแกไม่เช็ดเลยเหรอเนี่ยฮะแล้วใครจะเข้าร้าน
อ๋อ ฉันว่าฉันทำไม่ไหวแล้วฉันจะจ้างผู้ดูแลมามาทำความสะอาดแล้วเนี่ยเออ
โอ้โห นี่แกมีตังค์จ้างผู้ดูแลแล้วเหรอ
ใช่นี่ไงจ้างเลย Robux เก้าสิบเก้า Robux
มันก็จ้างเลยอะจ้างเลย
เนี่ยครับจะจ้างผู้ดูแลแล้วทำความสะอาดไม่ไหวแล้วช่วยเช็ดหน่อยครับนี่เป็นไง
เออเช็ดเลยเร็วๆเลยเนี่ยเร็วเร็ว
เห็นปะ แล้วทีนี้เราก็จะเพิ่มโต๊ะขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆเลย
เออดีมากเพิ่มอีกเพิ่มเรื่อยๆเลยเนี่ย
แล้วทีเนี้ยเราก็มาเติมของได้เห็นเฮ้ยหรือว่าเรารีให้มันเติมเองดีเจ้าหมีเนี่ยนี่
รีให้มันเติมเองก็สบายเลยนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออเราจะได้ไม่ต้องเติมของเองไงเจ้าหมีนี่สบายเลย
ใช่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  passive income เลยเนี่ย
ใช่เรียบร้อยเติมแล้วอุ้ยคุณวดีมาด้วยนี่ไงมากินไอติม
เฮ้ยไอไอบอดี้ไอโลน
ไอ อยากกินอ่ะอะไร
จ่ายตังค์มาด้วย
อะไรแก แกได้กินไอติมได้ไงอะ
เออจ่ายตังค์มาด้วย
เอาฉันมีตังค์ฉันก็อยากกินน่ะใจเย็นๆดิเอาติมมาก่อน
เฮ้ยจ่ายมาด้วยดิ
เอาเงินมา
ไอติมอยู่นี่นี่ไงนี่ไงแกถืออยู่ไม่ใช่
นี่ไงได้แล้ว
อ่าโอเค
เหรอ
เอามาติมมาเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ไม่เบี้ยวหรอกแหม
เอามาเอามาเอาเงิน
เร็วๆ
หุยเจ้าหมีสบายมากเลยเนี่ยตั้งแต่มีคนทำความสะอาดโต๊ะให้เนี่ย
มา
ก็สบายสิบอกไว้ก่อนเลยสบายมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกเจ้าหมี
อะไร
แกยังถือไอติมโคนอยู่อะดูดิโคนอย่างเงี้ย
ก็รอแกตักใส่เนี่ย
<laughs> ยังจะลอยลูกค้าฉันเยอะเห็นป้าดูสาวๆเพียบเลยเป็นไงเจ้าหมีดูดิ
โอ้สาวๆเดี๋ยวมีตักไอติมให้กินเอง
เอาเดี๋ยว <laughs> เจ้าเจ้าหมีสนใจมาสมัครร้านฉันมาเจ้าหมี
เออฉันเป็นซี อี โอ อยู่แล้วแกก็แค่เป็นแบบลูกจ้างของฉันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว ว้ายฉันต้องเพิ่มไอติมรสชาติใหม่ๆดีกว่าลูกค้าจะได้หลากหลาย นี่มีช็อกโกแลต cookie and cream อ่า
ไอ้บอดี้แกมาอีกแล้วเหรอต่อคิวทำไมตรงนี้
มาอีกแล้ว
ไอติมมันอร่อยอยากกินนะไหนขออีกสักโคนดิ
ติดใจ ติดใจติดใจ
เฮ้ยอะไร จ่ายเงินมาด้วยนะไอ้บ้า
เออเอ้ยแต่ตอนนี้ลูกค้าเต็มอ่ะแป๊บนึงนะเพิ่มเก้าอี้ดีมั้ยเจ้าหมีเพิ่มเก้าอี้
ก็เพิ่มไปเรื่อยๆเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่เพิ่มเก้า ใช่เพิ่มเก้าอี้เพิ่มอีกอ่าโอเค แล้วก็โต๊ะสำหรับสองคน ยี่สิบเค เลยเหรอโอ้
ทำไมอ่ะไม่มีตังค์เหรอ
ต้องรอลูกค้ามาเรื่อยๆอ่ะเจ้าหมีเพิ่มท็อปปิ้งดีกว่าท็อปปิ้งเราจะเพิ่มเป็นนี่ละกันนี่ที่โรยแบบเป็นสีๆอ่ะเคยกินกันมาทุกคนเพิ่ม
เฮ้ย
อ่าแล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่อีกหกสิบบาทดีเอาอะไรอีกดีน้ำเชื่อมช็อกโกแลตมาสองร้อยอ่าเพิ่มเข้าไป เชอร์รี่เชอร์รี่เออบราวนี่บราวนี่ดี ท็อปปิ้งอะไรอีกช็อกโกแลต candy เอส แอนด์ เอ็ม นี่ caramel syrup ดีโอเค นี่อะไรเยลลี่บีแบร์เยลลี่แบร์ดีโอ้โหเพิ่มท็อปปิ้งเยอะมากนี่อะไรอีกช็อกโกแลต นี่ร้านเราจะมีท็อปปิ้งให้เยอะเลยนะครับแล้วก็นี้สตรอเบอรี่หมื่นห้ายังไม่เพิ่มละกันรสชาติใหม่ๆหรอเราเพิ่มเป็นกาแฟอ่าทีนี้ก็มีรสชาติเยอะแล้วโอ้โหดูดูดิคิวเยอะมาก
คิวยาวคิวยาว
โอ้คิวเยอะมากเดี๋ยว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 เจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
ไอ้นั่นมันบอดี้ปะ
ใช่ไม่ละ
ไอ้ที่เดินออกจากร้านเรานี่มันใครเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เขาคอสเพย์เป็นฉันเปล่าเขาคอสเพย์เป็นฉันหรือเปล่า
<laughs> มี เออมีคอสเพย์นี่แต่ว่านะตอนเนี้ยโอ้โหคนกินเยอะมากเห็นไหมดูสิ
ใช่
ร้านฉันกำลังจะแบบว่าอู้ฟู่แล้ว
ลูกค้าเต็มร้าน
โอ้อย่างนี้ก็รวยแล้วดิ
นี่อันนี้สำหรับมาสวีทกันนะครับนั่งสองคนนี่อ่าใครที่มีแฟนก็พาแฟนมาได้หรือว่ามีเพื่อนก็นั่งเป็นคู่ก็ได้นะครับมา
ยี่ยี่ยี่ครูบอดีมานั่งข้างๆยายได้นะกินไอติมแบบสวีทด้วยกัน
เออไม่เอาอ่ะกินไอติมแล้วเห็นหน้าแกฉันกินไม่ลงอ่ะแกนี่ไปดีกว่า
แต่ละคนเออเดี๋ยวนะฉันต้องอัปเกรดอะไรอีกอะรสชาติใหม่เหรอ
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดอัพอันนี้เนี่ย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 
นี่เหรอ
ใช่
คืออะไรอันเนี้ย
อัพให้มันคนได้เยอะๆมันจะได้ตักได้ดีๆ
อ๋อนี่ไง
แล้วก็แกเพิ่มจำนวนคนนี้ด้วยเพิ่มจำนวนผู้ดูแลอัปเกรดให้มันมันจะได้ทำงานเร็วขึ้น
อ๋อ เออนี่ไงนี่ไงจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นนี่แล้วก็อัปเกรด
ใช่แล้วก็อัปเกรดไอติมราคาไอติมจะ
เฮ้ยเดี๋ยวอัปเกรดให้ไม่ได้เพราะว่าเงินไม่พอแล้วอัปเกรดให้พนักงานเดินเร็วเนี่ยความเร็วในการเอ่อเสิร์ฟอะไรเงี้ย
มันไม่เป็นไรนี่แกมาอัปเกรดพวกนี้ดีกว่าไอติมอะไอติมมันจะเพิ่มให้แกได้เงินมากขึ้น
เออ เดี๋ยวฉันจะอัปเกรดไอติมเพิ่มขึ้นละกัน นี่โอ้โหแพงมากเลย butter เนี่ยมาอีกอันหนึ่งห้าแสนเลยเหรอโอ
ไอ้อีกอันหนึ่งห้าแสนเลย
้ มีอยู่แสนเดียวอ่ะเดี๋ยวท็อปปิ้งได้มาเจ้าหมีเพิ่มท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งมันก็จะไปคูณกับไอติมมันจะได้เงินเยอะขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่มท็อปปิ้งอ๋อกดตรงนี้ไม่ใช่ต้องกดตรงนี้อ่ะท็อปปิ้ง
ใช่
ท็อปปิ้งแสนห้าพอดีเลย เอ่อนี่เลยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เรียบร้อยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ สองหมื่นห้าพัน ไม่ใช่แสนห้าฉันไปดูข้างล่างอันนี้ สองหมื่นห้าพัน ปึ๊บดี waffle stick เออแล้วก็ขนมอีก ห้าหมื่น หรออันนี้ยังไม่ยังไม่อัพดีกว่าครับแล้วก็เรามาดูตรงนี้
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดมันมีข้างนอกด้วยนะแก
ไหน
เนี่ยสร้างข้างนอกเนี่ย
อ๋อนี่มีที่นั่งอุ้ย
อ้าติดหมีหมีติดอีกแล้วไอ้ต่อไอ้บ้าไอ้ฆาตกรรมไอ้ฆาตกรรมหมี
หมี หมีโดนติดอีกแล้ว
แน่
ไอ้ต่อ
ทุกคนมาดูนี่แล้ว
ไอ้ต่อ
อ่าไหนไหนไหนอ้าวเจ้าต่อ
เจ้าหมีอ่ะ ไม่ใช่เจ้าหมีอ่ะเจ้าหมีมันทำอะไร
ไอ้ต่อ
ฮะ
รู้ปะ
ทำยายเหรอ
ทำไร
มันไปมุดโต๊ะเล่นเห็นปะดูดิ
ไอ้ต่อไอ้ชั่วไอ้
โอ้ตนน่ะดื้อ
ทุเรศดื้อบ้าอะไรไอ้หัวโล้น
เด็กดื้ออ่ะเจ้าหมีดื้อ
อ่า ดึงฉันออกไปหน่อยดื้ออะไรไอ้เวนไอ้เหยินไอ้เหยินไอ้โลนเอาเอาฉันออกไป
อยู่ตรงนั้นแหละ
นะแกนี่ดึงหมีอยู่แล้ว
อยู่ตรงนั้นไปแหละ
แล้วแกนี่แกนี่ช่วยหมีด้วย
อ่ะ เดี๋ยวยายช่วยดึงให้
เอ๊ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมมีสองคนเนี่ย
ดูพ่อหมีมาทางครับ
อ่ะ อันนี้เขาเขาคอสเพลย์เป็นฉันใช่ไหม
ทำไมอ๋อแล้วทำไมมีอีกคนอ่ะ
โอ้โห ไม่ใช่สองแล้วสาม
ออกแล้วหลุดแล้วเฮ้ยทำไมบาร์บี้มันมีสามตัวอะ
ทำไมมี
เอ้า
อะไรเนี่ย
คอสเพลย์คอสเพลย์
ฝาแฝดเหรอ
เป็น
คอสเพลย์
ฝาแฝด
ฝาแฝดแฝดฉามด้วยนะ
อ๋อเป็ด
ดีดูไอติมมีหลายชั้นแล้วเห็นปะดีดีไอติมมีหลายชั้นแล้วสามชั้นแล้ว
โอ้ไอติมน่ากินทั้งนั้นเลยสามชั้น
ใช่ คล้ายๆหมูสามชั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวใครเอาไก่เข้ามาใครเอาไก่เอาไก่เข้ามาไม่ได้
เหมือนแกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่กินไอติมได้ไง
ไอ้ไก่ไก่มากินไอติม
อะไรเนี่ยอัปเกรดนี่ก่อนอัปเกรดโครนเพิ่มขึ้นดีกว่าแล้วก็อันนี้เติม เติมมาเติมแช่แข็งสต็อกสินค้าเรียบร้อยเพิ่มการจุขึ้นแล้วก็พนักงานเราจะอัปเกรดดีไหมเกรดเอ่อหกหมื่นอ่ะคนหนึ่งแล้วกันเพิ่มความเร็วแล้วก็เอ้ยสองไปเลย นี่จะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเก้าอี้นี่เราเพิ่มได้ยังนี่หนึ่งแสนหรอที่นั่งสำหรับสองคนถ้าข้างนอกล่ะนี่ข้างนอกตรงนี้ข้างนอกโหถ้าเราจะซื้อโต๊ะเพิ่มหนึ่งล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านโต๊ะอะไรแพงจังฉันมาวางโต๊ะตรงนี้ดีกว่าถูกกว่าหนึ่งแสนโอเค
ชีพมากนี่ตรงนี้ด้วยสามแสน
เออ สามแสนเหรออ่ะนี่โอ้ยนี่หนึ่งเอฟ
ตรงนี้ล้านหนึ่ง
<laughs> ล้านหนึ่งเลยโอ้ เอาเพิ่มท็อปปิ้งก่อนดีกว่าท็อปปิ้งเอ่อห้าหมื่นนี่อ่ะเพิ่มแล้วก็อันนี้น้ำเชื่อมเอสเปรสโซ่หนึ่งแสนเอ่อรับรางวัลก่อนรับรางวัลนี่รับรางวัลได้ท็อปปิ้งโอ้ท็อปปิ้งหูท็อปปิ้งมันเยอะมากเลยนะเนี่ยเพิ่มอะไรได้อีกบ้างเนี่ยเอ่ออัปเกรดอัปเกรดนี่ละกันพนักงานของเรา นี่สองแสนห้า ไปเรียบร้อยต่อมาตรงนี้ท็อปปิ้งเรียบร้อย
นี่ด้วยตรงนี้ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ย
อันนี้เหรอ
ของเสริมอาหารเสริม
อ๋อนี้เหรอเออเติมเติม
ใช่มันคืออาหารเสริม
เติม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 นะครับเติมแล้วก็ปลดล็อกอันนี้แปดร้อย อ๋อทำไมอ๋อนี่ไง
มันช่วยคูณมันช่วยคูณ
เออมีช็อกโกแลตมีแบบต่างๆโอเค
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดอยากรวยจริงเปล่านี่มีลูกค้า
อ๋อ ฮะ
วี ไอ พี ด้วยเนี่ย
ไหน
เนี่ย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 
อ๋อลูกค้าวี
ลูกค้าวี ไอ พีจะมากขึ้นใช่แล้วแกจะขายดิบขายดียิ่งกว่าเดิม
ไอพี อ๋อต้องเหยียบเหรอ
ใช่ต้องไม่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 เดี๋ยวเติม Robux เนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอโอ้โหร้อยเก้าเก้าโอเคได้เลยมาเลยลูกค้า
ใช่
วี ไอ พี อันนี้เราต้องเสิร์ฟเองปะ
ไม่ต้องไม่ต้องมันจะเสิร์ฟให้เราเลยลูกค้าจะเสิร์ฟให้เรา
ดีดีลูกค้าฉันมีโชว์พิเศษให้ดูนี่เต้นเรียก
โอ้โ
ไอออก
ลูกค้า
ห
ไปเอาขยะเปียกออกไปที
โชว์
<laughs>
<laughs> เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
ออกไป
ฉันเนี่ย
โชว์พิเศษจากทางร้านนะครับทุกคน
แกออกไปขยะเปียก
ไอ้โชว์พิเศษอย่าอย่านะฉันจะเพิ่งไปฝึกเต้น
ออกไป
โอ้พิเศษซอมบี้แดน
มา
นี่ฉันต้องทำเอ่ออาหารให้ลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยแป๊บนึงนะอ๋อเรามีนี่อยู่แล้วปุ๊บช็อกโกแลตลูกค้าจะเอาช็อกโกแลตแล้วก็ cookie and cream ปึ๊บแล้วก็ butter นี่ butter เรียบร้อยจากนั้นมาดูท็อปปิ้งท็อปปิ้งน้ำเชื่อมอาราดแล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตอันนี้แล้วก็นี่ช็อกโกแลต candy โอเค มาให้ลูกค้า วี ไอ พี คนนี้ใช่ไหมไปเลยเรียบร้อยหูยน่าจะได้เยอะนะเนี่ยลูกค้า วี ไอ พี สุดยอดมากมาโอ้ต่อแถวกันก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งโอ้ยคนเยอะมากโอ้ยไม่ละเจ้านี้เจ้าประจำ
ธุรกิจเฟื่องฟูธุรกิจเฟื่องฟู
ธุรกิจฟุ่มเฟือย
<laughs> ฉันว่าต้องเพิ่มรสชาติใหม่ปะนี่ที่เก็บรสชาติใหม่
ใช่แกต้องเพิ่มรสชาติใหม่
ได้เลยเพิ่มรสชาติไปหมักฝรั่งคืออะไร <laughs> รสชาติแบบฝรั่งเหรอ
นี่ นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
มันจะมีคำว่า gummy อ่ะ gummy แปลว่าหมากฝรั่งอ่ะรสมันฝรั่งอร่อยนะบอกไว้ก่อน
เออ อ๋อรสชาติแบบฝรั่งฉันเพิ่มแล้วเรียบร้อยกัมมี่
ใช่แล้วก็นี่ข้างนี่นี่แกมันมีตรงนี้ให้อัปเกรดด้วยนะแก
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้เหยียบเนี่ยโต๊ะเนี้ย
โอ้โหหนึ่งจุดห้านะเจ้าหมีฉันยังมีเงินไม่
โอ้โ
ใช่
พอเลยอ่ะ
ห
แต่อันเนี้ยพวกแบบไอติมเนี่ยพวกอันเนี้ยที่ที่ใส่มังเปล่าเหยียบเหยียบก็ได้นะใช่
นี่หรออ๋อเออนี่ไงนี่ไง
เหยียบให้หมด
ของตกแต่
ต้นไม้
เลยเครื่องประดับอะเหยียบให้หมดเลยเนี่ย
ง
เออลืมเหยียบเลยนี่ไงฉันว่านะไม่ต้องเพิ่มชั้นสองหรอกแค่ชั้นแรกก็จะแบบจะตายอยู่แล้วเนี่ยชั้นสองยังไม่มีนะครับ
เหยียบพวกเนี้ย ใช่ เอาเอาตรงๆมันไม่ใช่อะไรมันไม่มีชั้นส่งให้แกอัปเกรดหรอก
เออแกแกเอาไอ้ตัวนี้ไปเก็บได้ไหมเนี่ยขอร้อง
<laughs> มันเป็นโชว์พิเศษจากทางร้าน
เอาลิงอะดิแกเอามันออกไป
จริงดิแดน
เอามันออกไปจากร้านคนจะไม่เยอะ
แกไม่เคยดูหรอ
คนน้อยพวกแกเนี่ย
เวลาสั่งไอติมชนิดนี้เขาจะมีโชว์พิเศษไงแกไม่เคยดูหรอ
แกไปสั่งลิงเก็บมะพร้าวดีกว่าอีก
จริงเห็นด้วยกับหมีเลย
แป๊บเดียวฉันต้องเพิ่มท็อปปิ้งอีกท็อปปิ้งต้องเพิ่มซื้อโอเคอันนี้เพิ่ม เรียบร้อยอันนี้เพิ่มช็อกโกแลต dark chocolate ตอนนี้เกินฉันเหลือสองแสนละแล้วลูกค้าแบบแน่นเอียดเลยเนี่ย
ลูกค้าแน่นร้านเลยมามาเดี๋ยวยายเป็นแคชเชียร์ให้เหมือนเดิมดีกว่า
มามาเพิ่มไอติมใหม่ดีกว่ารสชาติใหม่นะครับเพิ่มอันนี้เพิ่มโอเคอ่านาโปลีอ๋อนี่เป็นสามสีนะครับใครเคยกินบ้างไอติมสามสีอันนี้อ่าอัปเกรดอะไรอีกอันนี้หกแสนโอเคอัปเกรดเรียบร้อยนี่วางเก้าอี้สำหรับสองคนข้างนอกหมดยางข้างนอกข้างนอกนี้ที่แพงมาก หนึ่งจุดห้า ล้านโอเค วางประดับหมดแล้วนี่ครับมานั่งข้างนอกกันได้เลยเสร็จเรียบร้อย อ่ะเป็นยังไงเจ้าหมีนี่ร้านไอติมของฉันดูมี
เอา
วี ไอ พี แล้วก็คนเยอะมากเห็นปะ
โอ้ คนเยอะมากเลย
แล้วก็ไอติมของฉันมีครบทุกรสชาติแล้วนะ
คบอะไรไม่มีใครคบแกหรอก
นี่มีวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต cookie and cream กาแฟนะครับ butter หมากฝรั่งนาโปลีนี่มีหมดเลยครบแล้วแล้วก็โคนนี่ก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีที่แช่เป็นชนิดพิเศษใครอยากกินไอติมแท่งก็มาตรงนี้ได้อ่าแล้วก็มีท็อปปิ้งอีกเออโอ้โหดูดิแล้วลูกค้าต่อแถวกันเจ้าละวันมีเก้าอี้ให้พร้อมเป็นไงข้างนอกก็มีชมวิวได้นี่ครับนี่คือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ดูดีดีหรือเปล่า
ใช่ อะไรนะ
ดูดีหรือเปล่าเนี่ย
ดูดีสิอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดร้านไอติมของผมนะครับกับเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนใครชอบกินไอติมคอมเมนต์กันได้นะว่าผมชอบกินไอติมมากเลยหรือว่าชอบรสอะไรเออเจ้าหมีชอบกินไอติมมากๆเลยทุกคนบ๊ายบาย
นี่ก็ชอบ อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครชอบกินรสอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยเลย